โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม ARK Survival Evolved สำหรับ part นี้เนี่ย เราก็จะไปจับ ไอ้มันชื่ออะไรวะ อะไรอะเดี๋ยวนะ ตัวไหนนะอ่ะไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยนั่นแหละ อะไรวะนี่โอ้อ่านไม่ออกช่างมาแล้วกันนะฮะ สำหรับวัตถุดิบเดี๋ยวเราก็มีครบเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า เราไปจัดการมาเยอะเลย เดี๋ยวมันอยู่ไหนบ้างผมขอดูกัน อันนี้ออร์แกนิกนะฮะ ออร์แกนิกพอลิเมอร์ เดี๋ยวมาดูกับมังกรเรากัน คือทุกคนนะฮะ ใครพอมีวิธีแก้บ้าง ดูนี่ เลือดมังกรเราเหลือสามสิบล้าน อันนี้กิก้าเราเหลือสามสิบล้าน ซึ่งมันเหลือน้อยมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญ เดี๋ยวนะ ไอตัวเนี้ย ผมอัพเลือดมันไปประมาณสามสิบล้านนะ ผมออกเซิร์ฟเข้าใหม่ปุ๊บ ไอทุกตัวเลยอะไอตัวนี้ก็เหมือนกัน ไอมังกรนั่นก็เหมือนกัน จากเลือดหลักร้อยล้าน <laughs> ไม่เหลืออยู่แค่เนี้ย ใครพอมีวิธีแก้บ้างนะฮะ สามารถเม้นเข้ามากันได้นะครับ ผมก็ไม่รู้แล้วครับ ผมก็เลยไม่กล้าอัพไอเจ้าโดโดตัวเนี้ย ให้เวลมันตันนะ นี่ผมก็เหลือเอาไว้อยู่ หรือว่าผมใส่นี้ไว้แล้ว อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเกิด ตัวอันตรายเกิดแล้วเนี่ย นี่ไง ว่าละ ตัวนี้อย่ายุ่งด้วยเลย ไม่ไหวเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ เหมือนมังกรผมของมันจะเต็มนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายของออกมาก่อน น่าจะเต็มเพราะที่ขี่นะ ช่องเก็บมัน เพราะผมไปฆ่าไอ้ตัวนั้นมาแล้ว ดูดิ ได้ที่ขี่มาเพียบเลย โอเค เอา เอามาให้หมดฮะ อ่า น่าจะประมาณนี้ ได้แค่นี้ฮะ ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวนะ ผมรู้แล้ว ผมกลับมาไปเก็บอยู่ที่บ้านดีกว่า หลังนี้ น่าจะชิลกว่าเยอะ โอเค มาถึงละ อ๋อ นี่ผมลืมเลย ผมย้ายไอ้ตัวนี้มาส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมมาผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย เริ่มงงละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้แล้วกัน เป็นไม่ได้ เอาไว้ตรงนี้แหละ ชุบ เอาเต็ม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีกันนึง หมดหรือยัง น่าจะหมดเท่านี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้กลับไปด้วย อ่ะ ชึบ โอเค สวยมาแค่ตัวเดียว เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนจะหายไปตัวหนึ่ง เออ ใช่ ไอตัวหนึ่งเหมือนกัน ไอตัวเนี่ย ดราก้อนก็อดอะ ไม่ใช่ดราก้อนก็อดดิ มันชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย ผมจับเวลหมื่นมาตัวหนึ่งนะฮะ แล้วว่าผมอัพปุ๊บ พอผมออกเซิร์ฟไป แล้วทีนี้เข้ามาใหม่เลือดมันเหลืออยู่สี่ล้าน ซึ่งมันเหลือน้อย มาก ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน ไอ้มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าเราตาถั่ว มันจะเอ็นทางไปทาง เอ้ย ไป น่าจะเอ็นไปทางตาถั่วแล้วเหรอตอนเนี้ย ขาดมังกรอ่ะ ชื่อว่าอะไร อยู่ไหนวะ เหมือนเรามีนะ มันน่าจะอยู่สักตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูในนี้กัน อันนี้คืออะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฆ่ามังกรเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่า นี่ตัวที่เราจะจับเนี่ย แต่ว่านะทุกคน เราหามังกรเจอไหมเนี่ย เฮ้ย มันไปไหนหมด อุ้ยไททัน เดี๋ยวมาจับแน่นอน แต่เวลมันน้อยอะ สี่สิบเอง ไม่เจอจริงๆว่ะทุกคน เดี๋ยวนะผมเอาไปไว้ไหน มันมีแต่ว่าผมเอาไปไว้ที่ไหนก่อน อ้าวโดดไม่ถึงอีก โอเคครับ มันอยู่ไหนกันแน่ ไม่เจอจริงๆเว้ย เราเอาไปไว้ไหนกัน เราเอาไว้ไหน อ้าวเต็มซะงั้น อันนี้เราต้องมีที่เก็บแล้วเนี่ย อ่า ไม่มีที่ไว้งั้นก็ อันนี้ก็จะเต็มเหมือนกัน ที่ไหนก็ได้แหละขอคราฟหน่อย ถ้ามันเป็นที่เก็บเหล็ก อันนี้คืออะไรนี่ เออ โพลิเมอร์ อันนี้อันนี้ อนุนากิอ่ะ เชฟ อ้าว ไม่มี คราฟที่ไหนนะเนี่ย ลืมอ่าน อ๋อ นี่ พวกนี้เนี่ยยังไม่ได้ใช้ ผมขอเก็บก่อน ผิดอัน ไม่อันเล็กจังวะทุกคน เฮ้ย โอเค เก็บได้สามร้อยเลย ถือว่าดี เก็บไว้ก่อน คือของมันรกมาก เดี๋ยวค่อยมาแยกที่หลัง เอาที่จำเป็นมา อ่ะแค่นี้ ไปหามังกรจากไหนแล้วเนี่ย ผมว่า ผมน่าจะ หลงที่ไว้แหละ สัก โอ้โห เฟิร์มเลย เรียบร้อย ครบเซต เฮ้ย ฟินิกซ์ ไม่อยากจับเลยอะ ซีม อ่ะ ตัวนี้ก็ได้ พามันมานี่ อู้ เอฟเฟกต์สวยมาก นี่อ่ะ ฟินิกซ์แล้วไงอ่ะ สลบได้เหมือนกันนะ เรียบร้อย ค่าสลบมันลงเร็วไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี่ตัวอะไรสลบวะ อ๋อ ไม่ใช่ มันใช้อะไรจับ กิบเบิล มันคือกิบเบิลอะไร คราฟได้ไหน Primal Primal Smithy นี่เหรอ วางไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ มันมีอะไรบ้างผมดูกัน โอ้โห ไปเกาะอัศวินนี่หว่าโอ้โห งานหยาบเลยทุกคน นี่ไฟเบอร์ ที่พอเรามีนะ เบอร์รี่แดง เบอร์รี่แดง ไม่เอาแหละ มีอย่างเดียวคือเบอร์รี่แดง ไอ้ไข่อะไรนี่ผมไม่รู้เลย ก็ได้โย มันมีอาการแหลกเลยนะเนี่ย มันลงพื้นก่อนนะ อันนี้ก็อาร์เจน อ่า อาร์เจนสลบไปก่อน โอเค ทุกคนสลบพอดี ตัวนี้ก็สลบไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับดูก่อน เพราะว่ากลัวว่า อี พี ก่อนมันจะบั๊กไง เอ้า ชิบหายแล้วขึ้นไงนี่ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ไอเจน ไหนก็ได้แล้วล่ะ จับไปด้วยเลย อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว เออ นี่ไงทุกคนได้แล้ว ได้สักที ผมเข้าใจแล้วว่ามันจับยังไง คือมันไม่กินเองนะ เราต้องยัดให้มันกิน ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนไปนะ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน กลัวบ้านจะระเบิดนะ โอเค เรียบร้อย โอ้โหเพียบเลย เอ่อ เหมือนตัวนี้ผมจะมีที่ขี่มันอยู่แล้วนะ เสียงมันอยู่แถวนี้ อ๋อ มันอยู่ข้างล่าง โอเค สลบเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อย งั้นก็ ส่งมันกลับบ้านไป พร้อมๆกับตัวนี้ อ้าวเว้ย แมงเราไม่กลับซะด้วย ไปผิดที่ นี่ว่าแหละโผล่มาผิดที่ ไม่เป็นไรแล้วกันฮะ ถือว่า มาดูด้วยว่ามีสัตว์อะไรเกิดบ้าง โอเค นี่ไง เลเวลหนึ่งพัน โอ้ ข้างล่าง น้ำแข็งจะน้ำแข็งวะ อ้าว โอเค สลบ โอเค เหมือนตัวโน้นมันไปตรงโน้นละ ถือว่ารอด จับไป เฮ้ย เดี๋ยว ลงจอดดิ เฮ้ย เคลียร์พื้นที่แบบ อ่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยว สีแดงเราไปไหน ฮะ เรามีสีแดงด้วยนี่ไม่ใช่เหรอ เอ้า อ๋อ อยู่นี่ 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 โอ้ย ตาถั่ว เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับผม